นี่สามโตแล้ว ล้างก่อนมันนี่ มันขนาดเลย ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องสบายดีตอนแรกนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงกว่าๆแต่ว่าอากาศนะร้อนร้อนแล้วก็แดดพี่น้องเอ้ยย่าหนาวแล้วร้อนแล้ว ร้อนได้สี่ห้ามื้อแล้วล่ะ และมื้อนี้ค่อยก็ไม่ได้อ้อไห้นะ บางทีอ้ายเพิ่นบ่สิไปตอนแรกบางทีก็มื้ออื่นค่อยสิไปพี่น้องเอ้ยไปหาเกือเป็ดเกือไก่ และ ตอนนี้ค่อยมาอยู่ที่หน้าแม่น้องเตนแต่ว่าแม่น้องเตนไม่ได้มามาหาจอมกุ้งผายเพิ่นเพิ่นว่าคันเยอะกุ้งก็เฮามาจอมเอาค่อยก็เลยมาจอมกับอีแม่มื้อนี้นะแล้วก็มีว่าไหมแน่มาสามคนพี่น้องเอ้ยขี่รถจักรมา หน้าเคอๆนี่เนาะมาประมาณสิบนาทีนะ เคอๆบ้านหน้านี่นะเลยสิหาจอมกุ้งแล้วก็ขุดเขต ไปเดี๋ยวถ้าติดตามรับชมไปนำกันพี่น้องว่าเฮาสิได้พี่หรือมื้อนี้ว่าเฮาสิได้เพื่อมื้อกินบ่เอาก่อนที่สิไปก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจตอนนี้ก็คืออากาศแดดแห้งนะพี่น้องแดดแบบโอ้ยเป็นตาเจ็บหู ตะเว้นน่ะเพียงพีแล้วได้ไม่แม่นบ่สองสามโมงแล้วแต่มันยังแดดแดด อันนี้คือหน้าแม่น้องแตนนี่ เออบรรยากาศดีด้วยนะว่ากับผุ่นบ่ไม้เต็มแฮแล้ว จิลุงกับสองด่างคนละด่างเลยกับอีแม่นากับอีแม่สองคน
สบายดีพี่น้อง
อืมจอมกุ้ง อัน จิลุงกับจิลุงที่เด้จิลุงที่จิลุงน้อยจอมกุ้งเนี่ยเอาจิลุงนี้ ก็เฮ็ดคือค่อยไปกับสดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
จุกนี่ก็มีอันปลาแดะแล้วก็ ปลาแดะแล้วก็ข้าวจี้บ่แม่แล้วก็โคบ่
อืมข้าวจี้โค
จิลุงสองด่างมัดจุกคือเดียวเลยโอ้บ่ใหม่กับเพิ่นหยังลัดมาสบายดี เออ ตึกแห่บ่ ตึกเป็นบ่
อืม
พายเร็วไหมจอมกุ้งนะ พายเร็ว
ไปแล้วก็จอมกุ้งไปนี่บ่
แม่นบ่ เดี๋ยวไปลุ้นว่าสิมีบ่ <laughs> ไปกับสวัสดีตอนนั้นน่ะมีหมานพายเพิ่นใหญ่เด้ ไปเลาะไปจอมพ้นแล้วพี่น้องเอ้ย สิเอาลงนี่ ป๋อ ขยอจิลุงคือยาวแต่ได้ใจเลยแบบนี้ ยาวแบบนี้ นี่ เพิ่งผู้ได้เฮาจังสิย่อก็ได้ อันนี้คือแหน่ แหน่นี่นะมันจะมีกุ้งเวลากุ้งหรือปลามันก็จะสนน้ำแหน่นี่แหละพี่น้องเอ้ย นะจิลุงอีแม่ปลาน้อยเข้ากินแล้วหอยก็ย่านมีอยู่ฝ่ายนี่เนาะ แต่ว่าลงไม่ได้แล้วมันเลิกแล้วกับย่านปีงผม เอามายามมึงดู มายามมึงลั่น คือบ่หมายมายามมึงก่อน ถือบ่ถือปลาคอใหญ่แค่นี้หน่อยใหม่ ถือเอาใหม่เบิ่งดู ลั่นแล้วบ่นั่นนะ
อืม
ยังมีลั่น
อืม
เบิ่งในหัน เบิ่งดูง่ายขึ้นเอ้ยจะเบิ่งนี่ เบิกโซนพักเพิ่นก่อน เออ โซนพักแม่น้องแตนนี่ อ่ะยังแดดอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเถงแม่น้องแตนนะยามดำนาคือสิแม่นเขาเจ้านอนแล้วนี่นะเถงกำลังใหญ่เติบ
ไปไปหาเควสไป
นี่ และ นางพักอยู่นี่เพราะว่าหึงๆค่ะจังสีหย่อก็ได้แดดมันฮ้อนนะอากาศฮ้อนเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องเอ้ยจักหน่อยก็สิไปย่อเลไปเบิ่งบ่ใหม่ก่อนนะบ่ใหม่เพิ่น งมหอย กันค่อยลงได้นี่ค่อยก็สิลงนะบ่ใหม่อยู่แดดแดดแดดได้บ่ไหม แม่นลงลิ้นน้ำแต่ซื้อนะ คุณ เออพายสำนี้สพอดีเอาปลาได้พี่น้องเอ้ย จำนี้นะ ได้บ่ อันนี้ก็บังลั่นอีแล้วเออหลายอันอะไรเนาะนี่ ไม่ตกแล้ว เอ็ดโอ้บ่ใหม่เพิ่นงมหอยได้นะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ ได้อ่อได้บ่ <laughs> ได้แต่ขี้ตุ่ม <laughs> มาวันนี้เดี๋ยวมาจ่อมังก่อนหึงละ ได้แต่ปลาน้อยเด้ ปลาน้อยยิบนึง
แท้แม่บงมูด
เดี๋ยวเอาน้ำเสือก่อนจักหน่อย ได้สี่ห้าโตนึงก็นี่ ลองมึงด้วยของอีเม
กูเต้มีชิกโต
ไม่มีกุ้งพี่น้องเอ้ยเลิกเป็นนะนะ เสือแม่น้องแตนว่ามีกุ้ง
เออแม่
นี่ ได้แต่ป่า ถือแต่ป่าพี่น้องเอ้ย ตกลงว่ากุ้งมีมี สิไปหาเบิ่งเขียดแล้วปะนี่ ขุดเบิ่งเขียดก่อน คำละ บัดนี้จอมกุ้งกับมีได้ มีมีกุ้งแม่น้องแตนเพื่อนว่าอีแม่บ่มีผัดมาผัดมีเห็น และ วันนี้สิไปหาขุดเขียดนะ หา ไปเดี๋ยวสิไปหาขุดเขียดก่อนโอ้ปลาสะแงะ ปลาสะแงะหลายอีหลี จักว่าเลิกเขาเจ้าขุดเขียดกะ มันมีมีหลายเด้เพราะว่า มันยังไม่ทันมีดินแตะนะ สิเริ่มนี้บ่ ยันบ่นี้อยู่เขาเจ้าขุดนะ เบิ่ง ขุดเบิ่งก่อนสิมีบ่ และ เอาข้องมาแล้วก็เอาคู่มาสองอย่าง นี่ โอ๊ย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  โอ๊ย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  นี่เครียดหน้าพี่น้องเอ้ย เด้ สองตัวได้ นี่แหละแม่น้องแตนเป็นคุดได้นะ นี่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 สองตัวเขียดหน้าเขียดหน้าน้อย สองตัวละ แดดขนาดเลยอีแม่เพิ่นย่างแผงห่มเอาเอามาคล้องนะ นี่ มาสองตัวแล้ว นี่ก็อีแม่เพิ่นจักลักเพ้อเพ้อ เพ้อเพ้อไหม
ทักเพิ่มแมงงด
ลักเพ้อไม่ต้องเตน
เมื่อจ้ามัน
นี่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  แน่ได้อีแล้วสามตัวละเขตหน้าอีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด ต้องหาตัวที่มันเก่งๆ เน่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  เน่เน่ได้อีแล้วเขตขาค่ำมานี่นะ นี่ เขตขาค่ำตัวเหลือง ไปแล้วตัวหนึ่งก็นี่พี่น้องเอ้ยพิทันซ้ำ เขตจีน่า โอ้เสียดายตัวใหญ่จับเจอ นี่ นี่ ทันแต่เขตน้อย นี่เขตขาค่ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เด้ ตัวแบบปานกลางนี่มาอีกแล้วเอ้าเอาไปเสื้อคอง เอาหมายเพื่อก็มาแล้วทำอีว่าคิดว่าเพิ่นมือแล้วได้ มีได้มีมือได้มือนี่ได้ พอเจียวก้นยังมือ ตัวตัวเดียวนะพ่อ ต้องหาดินแตะแบบเก่งๆเลย ดินแตะแบบนี้นะพี่น้อง แบบยาวไปค่ะมันเก่งกับมันก็มี ค่ะมันมีเก่งกับมันก็มีมีได้ ไปเลยพี่น้อง มีทันได้ซ้ำเมื่อกี้นี้นะ ตัวนี้ต้องได้แน่นอน ต้องได้แน่นอน นี่ เขียดหน้า ไปอีแล้ว ง่าคล้องก็ลืมอัดแม่นเขียดเหมยไปละ นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแดดก็ไม่อยู่เลย แดดก็ไม่ได้อยู่ นี่สองตัว ตัวนี้มันดินแตะเก้งนะเขตหลังค่ำ เขตขาค่ำ นี่สามตัวแล้ว หมันตัวหนึ่ง กว่าละคูบได้มันก็ดองไป คันนี้แตะเก้งนะรับรองเลยพี่น้องเอ้ย มีแน่นอน <laughs> หืม หืมท่านอยู่ โอ้ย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  โอ้ยหายใจเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่ มาแล้ว อีแม่เพิ่นกะเมื่อพักเมยแล้ว ค่อยคุดผู้เดียว นี่ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิดึงเอามาแน่ เอาไปอีกละ เอามาเอามาเอามา เอามา อืม นี่พอเจียวอยู่เด้อมื้อนี้หลายโตละ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อบผิวคือเขาไม่ได้เด้อ <laughs> นี่กะ เขาเจอกระชากกระชากละ ฮ้อนนะ นี่ ฮ้อนอหลีฮ้อนจนหน้าแดง มื้อนี้นะฮ้อนกว่าเมื่อวานฮ้อนจำเดือนสี่เดือนห้าโลด บัดสิฮ้อนแล้วก็ฮ้อนฮ้อนอหลีฮ้อนอหลอเด้ บัดหนาวแล้วก็โอ้ย หนาวจนจะจัง แต่ไง ไปใช่ละ บางโตก็จะอยู่เลิกได้พี่น้อง อืม นี่ มาแล้ว อืม มาอีกแล้วสองโตนี่ เขตจีน่าท่องหลาย ว้าวมานี่แล้ว มาเขียดพี่เลิฟอ่ะนี่ ฮะฮะเอามาเอามา มา โอ้ย นี่ โอ้เขียดไปมีคู่มือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เมยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยหน้าตะเวนกะเพลงนี้ละ คำเติบ เดี๋ยววันนี้ มาเอาอันนี้ก่อน มาเอาพัชเงะก่อน เมยเมยเมย พอละ เมยละพอกินละ โอ้ย เอาไปที่นี่ก่อน ไปที่นี่มาไว้ก่อน เทียบมันงาม ดอกมันพี่น้องเอ้ย ดอกมันจะเป็นสีอิฐ มันออดอกและยามนี่ จะน้อยกับมันสิออดอกหมดแหละเพราะว่า น้ำแห้งเบิดแล้วก็มันก็มีแต่อันออดอกนี่แหละ น้ำแห้งปะมัน ป้า หอม หอมพัสแงง หอมพัสแงงหน้า หลายเติบละ เดี๋ยวเอาเสื้อถุงนี่ พอเสื้อ อันนี้เสื้อเก่ง อ่ะตอนนี้กลับมาแล้ว อีแม่เพิ่นเพิ่นเมยขึ้นมาพัก
เมยแลนฮอนอีหลี
นี่
อ่ะอ่ะ
<laughs> ให้น้องเตนก็หากมา
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาแต่เสื้อตอนค่อยมาไปเห็น
มือมาแล้วก็มือ
เออ ไปเมื่อวันนี้แม่
ไปมือ
เชื่อบ่ข่าว งมหอยนะ อืมได้หลายเนาะเอามาขายบ่นี่นะ โอ้ข่าว อู้ จะเต็มคู่ ป่าเพิ่นกัน อ้าวตอนนี้ก็ได้มาเทิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เฮินของเฮากะ <laughs> มาบัดนี้กับไพลานอ้อละเสื้อฝาใหม่ อืม เขาเจ้ากำลังเสื้อฝาแล้วก็เสื้อเอ่อประตู อันเห็น เอฟ ซี หลายๆคนก็ ว่างามพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี หลายๆคนว่างามนะอันไม้แบบนี้นะต่อไปก็น่าจะหายากได้ละเฮินนะเฮินไม้อะนะ อืม เดี๋ยวสิเฮอเบิ่งทางหลังก่อน ทางหลังก็งามอยู่ได้ นี่ พระเจ้าเซอทางหลังก่อนทางหลังแล้วแล้ว ผาอันไม้ก็สีแดงๆแน่พี่น้องเอ้ย เห็น เอฟ ซี อันหลายๆคนก็ว่างาม เพราะว่าเฮินไม้นะต่อไปก็สิหายากและสิมีแต่เฮินปูนต่อไปก็ได้ เขาเจ้ากำลังอันเสือยังไม่ทันแล้วมื้ออื่นน่าจะแล้วนะข้างนี้นะ ประตูกะ สาม สามห้องห้องอัน ประตูละห้องหนึ่งสองสาม อันนี้กะอีพอกับ พ่อพร เพื่อพ่อพรอันคนเฮาซอยดินทรายกันแล้วแล้ว โอ้ว่ากามเกลือเป็ดเกลือไก่ล่ะ มาฮอดแล้วก็ ค้างมานึ่งนึ่งข้าวก่อน ข้าวกับข้าวขนาดพี่น้องเอ้ย ข้าวไหม้ นี่ตอนนี้ก็ได้มาฟักแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี้ก็ไปขอมาพักนะอิมิสิเก่งซื้อมาพักนะเครียดนะ เก่งซื้อมาฟัก หืม อืมพอใหม่ก็ท่ากินข้าวอยู่ แต่จิตมีเห็นแต่จิตมัน มาฟักนี่อ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยหนุ่มจิมิน่าจะ ปิดหลายมือแล้วล่ะโอ้ยเอามือเฮาจะได้มือขาดนั่น
อืมอืม
อืม ดีหายบ่
อืม
หลายบ่
ฮะ
มีเด้
เอ๊ะ
หน่วยพอดีเก่งซ้ำนี่ อืม หอมบ่ หอมก็ได้เลิงละโอเค อืม อ่ะ ตอนนี้ก็เราอ้อแล้วแล้วก็เอาอ้อแต่น้อยแล้ว <laughs> มาใหม่ก็นอนเฝ้าแล้วจะกินข้าว อดเอาอดเอาจะน้อยนึ่งข้าวอยู่ ข้าวกับพ่อสายปะแล้วล่ะ พอดีผ่านมาพักแล้ว ไปสายปะเข้า เดี๋ยวบันนี้มาซอยปะก่อน
อืม อ่ะ
เอาบ่งได้ซอยปะกะ เดี๋ยวจะน้อยก็จะเท่าได้ละ ข้าวใหม่นะนึ่งหึงมันเหลวพี่น้องเอ้ยอ่า อันนี้มาล้างก่อน ล้างอันนี้แล้วก็ ตำมะพริกเสร็จแล้วก็สีค้างอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยให้มันเปื่อย เดี๋ยวมาเสิร์ฟน้ำกันก็ได้ อ่าวันนี้ตำมะพริกก่อน ตำมะพริกเสิร์ฟเก่ง เดี๋ยวเป็นโหนกะเสิร์ฟแล้วแล้วได้ เดี๋ยวเป็นโหนกะเสิร์ฟพร้อมมะพริก เสิร์ฟประเด็ดโอ้ อ่า เผ็ดก่อน
เอามันเล่นทอดมันอุ่นเลยทอดกระแดง
อ่า ทั้งเขีดทั้งผักทั้งหญ้า
ข้าวมันเร็วนะล่ะ
คือ ที่แม่เอาเพิ่มไม่ต้องแต่ง นะเขีดเอากะ หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาไปล้างก่อนมานี่ ดอกจิ้นจันจิ้นจันได้มีหลายไปได้แต่เขียดหน้า
เฮ้ย แกงบ่
ล้างก่อน ปิ้งหนังมัน
นี่จะเลือกเอาซื้อไว้นะ
มื้อนี้นะสิปิ้งซีนนำซีนหมูพี่น้องเอ้ยพอละ
เอาไว้
หมูอันเอามานำ ไทยบ้านใหญ่ อันนี้ก็ซีนเดี๋ยวสิล้างก่อนพี่น้องเอ้ย สิมักซีนได้ปะนี่ นี่ เสื้อหกเทม เสื้อซอส เสื้อเก๋อ เสื้อเก๋อกับเสื้อแป้งโน่ พอดีเบิร์ดเลยแป้งโน่กะ คนก่อน มักไว้พอดีแกงซุกแล้วก็ ขางอันนี้ต่อปิ้งอันนี้ต่อ แซ่บได้พี่น้องมักแบบนี้นะ หอมหอมเวลาเรากินก็แซ่บ คนให้มันเฮาเนื้อเฮาหนังก่อน นี่เขียดกะเซอร์แล้วพี่น้องเอ้ย ยันได้ตำข้าวเบอร์เซอร์อยู่เด้ ตำข้าวเบอร์เซอร์แปลว่าเฮ้ออันน้ำมันข้นๆมาบัดนี้มาซ้อมผักก่อนนี่คือผักที่เราสิเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยเสิร์ฟพร้อมข้าวเบอร์ เสิร์ฟผักแล้วก็จักหน่อยก็สิปรุง นี่แล้วก็ผักสะแงะหน้าเอามาแต่หน้าแม่น้องเต๋นั่นละเสิร์ฟสดๆเลย นี่น้ำก็จะแห้งละเอาบัดนี้เสิร์ฟผัก เสิร์ฟผักแล้วก็ เสิร์ฟน้ำข้าวเบือ เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำอีน้ำจะแห้งละ ผักตีเปื่อยคักละ มาเท่าข้าวก็มานี่ ข้าวกับอันนั้นแต่หึงเลยว่าหากระเท่า เหนียวพี่น้องเอ้ย นึ่งหึงผัดจ้ามันแล้วพูด เลยนึ่งมีหึงก็เลยนึ่งแป๊บเดียวพอ นี่ อ่ะเดี๋ยวมาซิมมันก่อน กินได้บ่คอยเผ็ดกูแล้วนี่ อ๋อเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด อ่ะ ปิ้งซีนโต้บัดนี้ มาเขิงเติบ ตักแกงบัดนี้ บ่ไหมมีเห็นล่ะศพแกงซุกจะบ่ไหมไปเชื่อพี่น้องเอ้ยมีเห็น เหม่อแล้วมีจัก ตักสองถ้วย นี่ อันนี้ ตัวนี้สีแบ่งไปเหอะอีมิ ตัวนี้ตัวคอยมาเดี๋ยวมาพีนก่อนน่าจะพ่อพีนแล้วล่ะ นี่เฮียมแล้ว เป็นตาแซ่บขนาดเลย เฮ้ยแต่ อ้าบัดนี้แห้งเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่คือ
จักหน่อยจักหน่อย จักหน่อยก็สุกละ
อ้าว จะทุกเกิดขึ้นไปเชื่อ
เป็นตาแซ่บขนาดเลย ยังไม่ทันสุกคักไปเลย แซ่บ สุกแล้ว เอาไปซอยพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมขนาดโอ้ยกลิ่นไหม้ แซ่บแน่นอน มามานี่ซอยก่อน กำลังฮ้อนๆ แต่แซ่บได้พี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย หนังมันนี่ก็แซ่บ
ไป
แต่ว่าไม่ได้ยากปะเลยธรรมดาอยู่ ตัวนี้มันมัน มันติด มันติดศีลหนังติดศีล นี่แล้วเห็บหอยอันกินเฮาอันนี้ปิ้งซีน
อืม
อืมเป็นแต่แซ่บปิ้งซีนกันไหมเอ้ย
อืม
เป็นแต่แซ่บมันนะ
อืม
ปิ้งซีนหมู เกียงมาฝากเสื้อเขต
กินมั้ง
มามามา
ฮะ
อืม จำเจียว ไออันนี้เจียวเผ็ดอันนี้เจียวหวาน ซึมมึงกู อืมซึมเจียวก่อน แซ่บอ่ะ อืมโป แกงเขตก็แซ่บไหม บ่หมายไม่ไปคุบเขตนำ เผ็ดโพด อืม หนังแฮมๆ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลกน้ำเดียว
เป็นแล้วกินให้หนึ่งอิ่ม
เพื่อพักที่ชมมานี่ อืมพักชะแงะหน้า อืมมันคำใหญ่ ยังอิ่มไว้ คือมีจะชุบ
อืมข้างในมัน
อืม
เยอะกิน
กินก้อยกุ้งกับคักแต่น้อง มีเวิร์งผู้นั้นเวิร์งผู้นี้ทำไป ทางเรามันแน่นอนน่ะ
นี่อีแม่เพิ่นยาน้ำหลังหมู่
เนาะอะไรอีกนะ
แล้วอิ่มอีพอก็กินได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกินข้าวกินน้ำอิ่มก็น่าจะเป็นเวลาหกโมงหรือเจ็ดโมงนี่แหละยังไม่ทันดึกหากก็มืดโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้ขอขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย